สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงนะคะทำนายดวงเป็นฉบับของวันเกิดนะคะ โดยรวมภาพรวมของปี 2569 นะคะ ซึ่งจะใช้ตำราโหราศาสตร์ไทย แล้วก็จะเป็นในส่วนของวิชาเลข 7 ตัวนะคะ ทางไทยระบบจันทรคตินะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่วันอาทิตย์ ท่านไหนที่เกิดวันอาทิตย์กดเลข 1 ให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวจะออกคำพยากรณ์ให้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ปี 2569 โดยภาพรวมนะคะ เป็นอีกหนึ่งปีที่ท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีอีกปีหนึ่งในรอบ 12 ปี เป็นปีที่ทำให้ชีวิตนะคะพบในเรื่องราวที่ดีๆ ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การเล่าเรียน การงาน การเงินนะคะสำเร็จในหน้าที่ของการงาน หากใครก็แล้วแต่ยังหางานทำอยู่นะคะ ก็จะได้งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกล หรือแม้กระทั่งว่าเป็นงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หากใครหวังในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่ดีนะคะ ได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะย้ายไปทำงานต่างจังหวัด อาจจะย้ายไปทำงานต่างประเทศเพื่อเงินที่ดีขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ เตรียมแพ็คกระเป๋า <laughs> เตรียมเก็บกระเป๋านะคะ แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นหลักด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของความรักคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์ในปี 2569 นะคะ ปีนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้เจอคนรัก แล้วก็มีโอกาสได้แต่งงานกับคนที่คุณรักนะคะ ส่วนใครก็ตามแต่ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วคุณมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะมีเกณฑ์มีปัญหากันในเรื่องของปากเสียงที่รุนแรง ผิดข้อตกลงกัน ผิดสัญญาซึ่งกันและกันนะคะ ผิดคำพูดพูดไว้อาจจะทำไม่ได้ อาจจะพูดแบบไปลอยๆแล้วทำในสิ่งที่พูดไม่ได้ อาจจะเรียกว่าผิดคำพูดต่อแฟน ผิดสัญญากับแฟนนะคะ ยังไงก็ตามก็ขอให้ใจเย็นๆค่อยๆพูด คือมนุษย์เป็นอะไรที่สื่อสารกันได้ ก็ควรจะสื่อสารกันให้เข้าอกเข้าใจนะคะ ท้ายที่สุดแล้วก็ให้มีเหตุผลก่อนที่ตัดสินใจอะไรในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ นี่คือภาพรวมของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ปี 2569 นั่นคือปีมะเมียปีม้านะคะ โดยภาพรวมของคนวันอาทิตย์ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพบกันวันต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ